สนับสนุนโดย Ford พลปิยะอยุธยา โชว์รูมจำหน่ายรถยนต์ Ford ทุกรุ่น ข้อเสนอสุดเร้าใจ พร้อมของแถมมากมาย ศูนย์บริการเช็คระยะและศูนย์ซ่อมตัวถังและสีครบวงจร โทรเลย ศูนย์ สาม ห้า แปด แปด ศูนย์ เจ็ด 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 ถึง แปดหนึ่ง สวัสดีครับ ชาวช่อง TURUNMUTU ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปการรีวิวรถยนต์นะครับ วันนี้นะครับเอาคลิปของ Ford Stormtrak ท็อปเหนือท็อปมาฝากกันครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมขอให้ช่วยกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง TURUNMUTU ด้วยนะครับ มุ่งสู่ หนึ่งหมื่น ซับด้วยกันนะครับทุกคน เอาละครับทุกคนมาชมรถกันเลยดีกว่านะครับ มาชมภายนอกกันก่อนนะครับ ทุกคน โฉมโดยรวมภายนอกนะครับ มันก็คือ Ranger นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สีขาวกับตัดดำสวยไหม คอมเมนต์กันมาคุยกันนะครับ ว่าสวยไม่สวยยังไงก็มาคอมเมนต์ให้ความเห็นกัน ใครใช้รุ่นนี้อยู่แล้วมีข้อดีข้อเสียยังไงก็มาคุยกัน ไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ด้วยเออดวงไฟเนี่ยไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นไฟสูงหรือไฟต่ำเนี่ยมันสามารถกระดกด้วยตัวเองตามพวงมาลัยหรือว่าลำแสงนะครับ มันสามารถกระดกขึ้นลงไม่พอซ้ายขวาได้ด้วยเออส่วนไฟตัดหมอกนะครับเป็น แอล อี ดี มาแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับรถปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช้ แอล อี ดี ก็ตกยุคแล้วครับ กระจังหน้านะครับยังมาในสไตล์ของ Stormtrak นั่นเองนะฮะจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ ก็คือไม่เหมือนกับ Ranger ตัวอื่นๆนั่นเอง ตัดด้วยขอบสีแดงนะครับทำให้มันดูแบบโดดเด่นขึ้นมาทีเดียว นี่ครับดวงไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ทั้งไฟสูงไฟต่ำ และยังไม่พอมุมด้านซ้ายและขวาแต่ละอันนะครับ ยังมีไฟ เอ ยู เอ็กซ์ สำหรับไฟสูงส่องสาดให้แสงกว้างไกลขึ้นอีก เจ๋งครับ หนำซ้ำนี้พอครับยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมด สี่ จุด ทำไมถึงมี สี่ จุดรู้ไหม สี่ จุดยังไม่พอนะทุกคน มันยังมีด้านข้างให้อีก สอง จุดเป็น หก จุด เอาไว้ใช้สำหรับระบบถอยจอดอัตโนมัติครับ ยังมาพร้อมกับกล้องหน้าด้วย เออ นี่เป็นยังไง ด้านบนฝากระโปรงใส่ตัวหนังสือเขียนว่า Ranger นะครับ ความดุดันนี่ไม่แพ้ใครเลยครับ ซุ้มล้อให้ความโป่งกว้างนะฮะ พร้อมกับช่องระบายความร้อนเครื่องยนต์ให้มันดูสปอร์ต อ่า คิ้วซุ้มล้อพ่นสีดำเงานะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านข้าง เอาไว้สำหรับจับเซ็นเซอร์เวลาท่านจะจอดเข้าซอง ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือเข้าซองก็ตาม ล้อแม็กนะครับ แหมสุดยอดตัวจริงตัวนี้มากับขอบ ยี่สิบ ทุกคน ขอบ ยี่สิบ เลยนะ เออ ก็อาจจะมีคอมเมนต์ว่ากระด้างไหม ขอบเล็กกระด้างขึ้นเยอะไหม ยิ่งเป็นกระบะเป็นแหนบด้วย เดี๋ยวผมมีคลิปทดลองขับ อย่าไปไหนกันนะ รอติดตามชมกันทุกๆ อี พี นะทุกคน รัดด้วยหน้ายางนะครับ สองห้าห้า ด้วย เออ แต่ไม่ใช่ สองหกห้า นะ วันหลังไปเปลี่ยนกันได้ เป็น สองหกห้า รถก็จะดูสูงบึกบึนขึ้นอีก ดิสหน้าขนาดใหญ่นะครับ พร้อมช่องระบายความร้อนนะทุกคน ส่วนบังโคลนะครับ ข้างในนี่กุพลาสติกมาเรียบร้อยงานดี ถือว่าโอเคเลย ฟอร์ดเที่ยวนี้ผมบอกทุกคนเลยว่าไม่ได้อวยนะ แต่คือเทียบเนื้องานกับที่ไปดูรุ่นอื่นๆมา ผมว่าเขาเก็บงานดีมากๆ ตัวสีเป็นสีขาวนะครับ ไม่ใช่ขาวมุกนะ บอกเลยตัวนี้ กระจกหน้านะครับ เป็นกระจกแบบช่วยกรองแสงด้วยนะ พร้อมที่ฉีดน้ำซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรง ไม่ได้อยู่ที่ก้านปัดเหมือนอีซูซุนะทุกคน ส่วนกระจกมองข้างนะครับพ่นสีรมดำนะครับ ยังมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี หนำซ้ำยังไม่พอนะทุกคน ยังมีไฟส่องสว่างเวลากลางคืน เปิดประตูแล้วมันจะติดให้ด้วย อื้อหือ มาครบครับในราคานี้ ทุกคนรู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ มันราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน ครับ รุ่นนี้ตัวขับสอง ด้านข้างมากับตัว blind spot ด้วย มีมาครบ ล้านสองกว่าๆนะทุกคน กับของครบๆ ด้านหน้ายังมีเป็นเรดาร์และกล้องจับแบบสำหรับไอ้ sensing นะฮะ พวกต่างๆของ Ford เขานั่นเองไม่ต้องกลัว ส่วนกล้องด้านหน้านะครับ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะ ด้านข้างยังมีสัญลักษณ์ของ Stormtrak สีส้มตัดกับสีขาวด้วย พร้อมกับลายสติกเกอร์แล้วก็บันไดข้าง บันไดข้างแข็งนะ เอาบอกเลยผมลองเหยียบแล้ว ไม่ยวบเหมือนแบรนด์อื่นนะ แต่แข็งจริงยอมรับอันนี้ใช้ได้ครับ มือเปิดประตูสีเดียวกับตัวรถนะทุกคน อันนี้ผมถ่ายให้ดูเลยนะว่าออปชั่นของมันมีอะไรเนี่ย อ่านกันเลยครับ คร่าวๆเลยนะฮะว่ามีอะไรรุ่นนี้สำหรับรุ่นนี้ล้านสองกว่าๆผมว่าอุปกรณ์มันครบ และที่สำคัญขอบอกว่ารถมันมันมันไม่กระเทือนเหมือนสมัยก่อนแล้วนะกระบะ ผมบอกเลยว่านุ่ม ใครจะมาจากรถเก๋งมาตัวนี้ผมว่าคุ้มเลยสำหรับเก๋งในกลุ่มพวก Altis หรือว่า Civic นะครับแล้วแต่ชอบนะอันนี้ด้านบนยังมากับราวหลังคาด้วยนะครับราวหลังคานี่มีฟังก์ชันที่แบบหลายๆคนอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับในหลายๆช่อง คือสำหรับขนของคุณคุณไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มเติมแล้วอ่ะคือคุณสามารถใช้ option ที่มากับรถเนี่ยแล้วคุณแบกบันไดแบกอะไรยาวๆเรือแคนูอะไรได้เลย เจ๋งมากไอเดียนี้ บอกตรงๆเลยถ้าผมมีโอกาสซื้อกระบะผมจะซื้อ Ford อ่าผมชอบไอเดียเขาอะไรอันนี้ส่วนตัวนะทุกคนส่วนใครไม่ชอบก็ว่ากันไปนะ ส่วนฝาปิดน้ำมันนะครับขอชมนิดนึงตัวนี้งานดีมากคือมีซีลยางเหมือนยางขอบประตูรถยนต์เลยนะรอบตัว เติมน้ำมันได้สูงสุด บี ยี่สิบ นะทุกคน พูดถึงซีลยางกันต่อซีลยางเนี่ยคือหุ้มรอบเลยนะ วิธีกดก็คือกดปิดแล้วจะเปิดก็กดเข้าไปที นะครับเมื่อกุญแจนะครับอยู่ในรถนะ นี่ซีลยางผมบอกเลยรองรับทั้งทั้งซีลยางด้านในและด้านนอกคือป้องกันน้ำเข้าไปในถังน้ำมันนะเนี่ยซีลยางตัวเนี้ยเออ มีซีลยางให้เรียบร้อยเลยอ่ะทั้งนอกชั้นนอกชั้นในทำเหมือนแบบ ประตูรถเลยอ่ะ ชอบครับตัวนี้เจ๋งจริงๆเอาละครับทุกคนมาดูกันต่อ อ่ามาเรื่องล้อแม็กนะครับล้อแม็กเนี่ยเขาจะมีส่วนหนึ่งคือ เขาทำเป็นสีแดงคลิปไว้ให้เวลาวิ่งอ่ะมันจะเห็นสีแดงปนนะให้รู้เลยว่าเป็น Stormtrak นี่เอกลักษณ์เฉพาะตัวด้านในนี่กุพลาสติกมาให้แล้วนะซุ้มล้อคุณไม่ต้องไปเสียเงินกุให้มันสิ้นเปลืองและล้างง่ายดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายเป็นแหนบนะครับแผ่นซ้อนแต่บอกเลยว่าไม่กระเทือน โช้ค monotube คราวนี้ดีจริงๆยอมเลย นะครับขอบยี่สิบด้านหลังนะครับเป็นดิสเบรกนะครับพร้อมช่องระบายความร้อนด้วยเออคือมาครบแล้วกระบะยุคนี้เอาอะไรขาดอย่างเดียวครับถ้าเป็น plug-in hybrid หรือว่าเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าเป็นเครื่องไฟฟ้านี่คือจบเลย อ่าพวกคุณจะต้องแบบโอเคใช่ไหมมันใช่เลยถ้ากระบะไฟฟ้าว่าได้ข่าวว่าปีหน้าจะมานะทุกคนได้ข่าวว่าปีหน้าจะมานะฟอร์ดกระบะไฟฟ้ารอกันได้ใครรอดู นี่ครับลายล้อแม็กถือว่า ส่วนทรงก็สวยทีเดียวให้ดูด้านข้างนะครับ ล้อไม่หุบเข้าด้วยนะอ่าขอบอกนี่เป็นไง เสียอย่างเดียวครับขอติเรื่องหนึ่งเลยหน้ายางให้แค่สองห้าห้าไม่ได้ให้สองหกห้ามานะครับถ้าสองหกห้ารถจะดูสูงแล้วก็ดูมิติใหญ่โตกว่านี้ด้วย ไว้เปลี่ยนยางครับแล้วไปเปลี่ยนกันเอา อ่าสติ๊กเกอร์ด้านข้างนะครับอันนี้ชอบไม่ชอบแล้วแต่ทุกคนนะบางคนก็ไม่ชอบก็ลอกออกบางคนชอบก็เอาไว้ นะครับ แล้วแต่นานาจิตตังนะเรื่องสติ๊กเกอร์ส่วนด้านหลังนี่มีบันไดอันนี้ขออนุญาตเอาขาเหยียบให้ชมนะไม่ได้มีเจตนาว่าถ่ายขานะนี่เหยียบพอดีเท้าเลยเห็นไหมแล้วปีนพรวดขึ้นไป อ้าวนี่เป็นไงพอดีเลยปะล่ะ ใช้ได้นะครับตรงนี้ขึ้นด้านข้างเนาะ ด้านท้ายมีสปอยเลอร์ตรงตูดให้ด้วยเห็นไหมครับ ตูดกระบะมีสปอยเลอร์ด้านบนเล็กๆให้ ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบพร้อมเซ็นเซอร์ของ Blind Spot ด้านข้างด้วย ในส่วนของรายละเอียดต่างๆของ Ranger นี่ทุกคนน่าจะเคยได้ดูจากหลายๆช่องมาแล้วแหละผมจะไม่ลงลึกมากนะ คือพาโดยรวมรอบๆกันดูแล้วกัน แล้วก็มี อี พี ต่อไปก็ยังมี อี พี อ่าด้านในนะครับ แล้วก็ยังไม่พอมีทดลองขับด้วยทริปนี้ เออเดี๋ยวมารอชมนะครับ มีกล้องมองหลังด้านล่างด้วยนะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม พร้อมกุญแจล็อกฝากระบะ สัญลักษณ์ Ranger นะครับ ด้านหลังตัดกับสีขาวดูโดดเด่นดีงามทีเดียว ขอบอกว่าชอบตรงออปชั่นเขาครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเขามีรีโมทกดเป็นตัวออปชั่นเสริมนะ ตัวนี้ไม่ติดแล้วโอเคจริงๆ แต่ตัวนี้ไม่ได้ติดนะ รถตัวนี้ไม่ได้ติด แต่เขามีออปชันให้ทุกคนดูนะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ด้านหลังมี สี่ จุดเอาไว้สำหรับ ป้องกันเวลาถอยหลังเตือนการชน แล้วก็ใช้สำหรับจอดรถอัตโนมัติด้วย Stormtrak ครับชัดเจนหลังฝาท้ายสัญลักษณ์สีส้ม นี่ครับด้านบนมีรางสำหรับรอติด ฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ยังให้งานมาสำหรับพวกงานไม้อย่างที่หลายๆคนได้เคยดูกันไปนะครับ สามารถหนีบพวกไอ้พวกครีมปาก เรียกว่าปากอะไรปากสำหรับงานไม้อะนะหนีบเข้าไปแล้วก็สามารถทำงานไม้บนฝากระบะได้ด้วย แต่จริงๆผมว่าคนไทยไม่มีใครเอารถกระบะไปทำงานอย่างนี้หรอก นอกจากเป็นช่างเนาะ ซึ่งช่างเองก็ไม่น่าคิดว่าจะซื้อตัวท็อปอย่างนี้ไปใช้งานผมว่าเสียดายรถ ทุกคนว่าไหม นี่ครับโดยรวมด้านหลังเป็นไงครับฝากระบะดีไซน์จริงๆอะมุมมองทุกคนดูดิทุกคนว่าล้อมันเล็กไปหน่อยหนึ่งไหมถ้ายางสองหกห้าผมว่ามันน่าจะดูบึกขึ้นอีกนิดนึงรถมันจะดูดุกันหน่อยนะทุกคนว่าป่ะเนี่ยล้อมันเล็กไปนิดนึงสองห้าห้านะหน้ายางที่ให้มาแต่โดยรวมอย่างอื่นก็โอเคสวยแล้วล่ะ ไม่มีข้อติ ส่วนมือเปิดประตูด้านหน้านะคู่หน้าเลยนะครับเป็นแบบ keyless นะครับพกกุญแจไว้ที่ตัวก็สามารถแตะเปิดประตูรถได้อัตโนมัติเลยอ่าทีนี้มาดูของเด่นของดังของเขาเลยนะครับที่เป็นกิมมิคของเขาหรือว่าเอกลักษณ์ประจำตัวของ Ford Ranger Stormtrak รุ่นนี้เลยเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับคือคุณถอดเสาออกอะมันจะกลายเป็นครีบฉลามได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วแต่สัญญาณชัดไม่ชัดที่ผมไม่รู้นะ ตัวนี้คือแร็กตัวนี้คือทำมาให้ดูแล้วว่ามันสามารถทำคาดข้างสำหรับวางของด้านบนได้เลยบนหลังคานะครับ ตัวนี้ก็ การใช้งานไม่ยากอะไรกดตัวนี้ขึ้นมาปั๊บนะครับแล้วยกมันขึ้นนี่ยกมันขึ้นแล้วคุณก็เหวี่ยงไปด้านหน้าค่อยๆยกหมุนก็ได้ค่อยๆหมุนไปแล้วก็ไปวางตรงล็อกของมันนะครับอย่างนี้อย่างนี้อ่านี่ผมวางให้ดูคร่าวๆนะปุ๊บก็เป็นการพับเก็บอ่าแล้วส่วนอีด้านหน้าข้างนอกนั้นผมเอื้อมไม่ถึงนะก็คือจริงๆใช้การใช้งานเหมือนกันหมุนจากด้านนั้นกลับมาอีกด้านหนึ่งก็เก็บนะครับส่วนการใช้งานจริงๆถ้าเกิดต้องการ ขนของก็เอื้อมมันกลับมาครับปลดออกปลดล็อกมันออกนะครับ นี่ครับ ปลดล็อกมันออกแล้วคุณก็มาใส่ในรูนี้นี่ที่ผมบอกชี้ให้ดู นี่ครับเอานะมาดูกัน นี่มาใส่ล็อกนี้ปั๊บ ยกตัวล็อกขึ้น เนี่ยครับดูนะครับยกตัวล็อกขึ้นแล้วก็ใส่ลงไป กดปั๊บล็อกปุ๊บอ่าเสร็จแล้วครับง่ายมากและแข็งแรงด้วยนี่เขย่ารถโยกเลย นี่ ยังยังคิดในใจเลยว่าเออฟอร์ดคิดได้เนอะฟังก์ชันนี้แบบว่าเออไม่เคยมีกระบะไหนคิดมาได้ก่อนถือว่าวิศวกรเขานี่ตั้งใจคิดจริงๆฮะ ส่วน sport bar เป็นแบบเลื่อนได้นะครับ ตัว sport bar ตัวเนี้ยเนี่ยที่เป็นล็อกๆเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวล็อกไว้เนี่ยกดโยกขึ้นไปแรงๆเลยครับป้าบแล้วมันจะดีดตัวเสานี้ขึ้นมาให้ดูเห็นไหมแล้วมันจะพอดีกับระนาบของ rack ด้านหน้าเลยอ่ะวางบันไดวางในคันูหรือวางอะไรยาวๆคุณขนไปเลย วิ่งได้เลยครับชิวๆเหมือนในรูปก่อนเปิดคลิปมานะครับ และที่สำคัญเลือกปรับระดับได้ห้าระดับเลยนะคุณจะเอาดิใกล้ไกลบันไดคุณสั้นคุณยาวหรือว่าของคุณสั้นคุณยาวคุณเอาแค่นั้นอ่ะ เออ ไม่ต้องไปติดคอกกระบะหรือติดอะไรที่ไม่สวยอีกแล้วจบเลย ล้านสองกว่ากว่านะครับ ตัวขับสองก็พอแล้วใครไม่ได้ไปลุยอะไรขับสี่ไม่จำเป็นนะครับเปลืองน้ำมันด้วยแต่ถ้าใครชอบขับสี่ลุยป่าลุยเขาก็จัดไปครับกำลังเงินของท่านครับ เป็นไงครับตั้งขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับระดับมันจะเสมอกัน นี่ผมให้ถ่ายให้ดูระดับมันเสมอกันเลยเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับวางพาดคือตรงๆเลยเห็นไหม อันนี้นี่นะฮะเห็นไหมครับด้านหน้าด้านกลางแล้วก็ตัวคันหน้าคันกลางแล้วก็คันหลัง เสมอกันเลย วางของได้ยาวทีเดียวเลยฮะ นี่เวลาคุณจะเลื่อนก็เหมือนคุณบีบกรรไกรอ่ะ เหมือนบีบเอออะไรเงี้ย บีบเข้ามาแล้วคุณก็ค่อยๆดึงแต่ต้องบีบให้สุดล็อกนะถ้าไม่สุดล็อกมันไม่เลื่อนดูให้ดีนะนี่เห็นป่ะสุดล็อกแล้วค่อยๆเลื่อนอย่าไปเลื่อนแรงถ้าดึงข้างเดียวอ่ะคือมันต้องค่อยๆพาฝั่งนู้นมาด้วยแล้วมันจะลงล็อกแต่ถ้าคุณมีสองคนคุณเลื่อนพร้อมกันได้เลยเร็วๆได้เลย อันนี้ผมอยู่คนเดียวก็เลยต้องเลื่อนข้างเดียวแล้วเลื่อนอย่างช้าๆมันก็จะไปครับไม่ติดพอลงล็อกแล้วไม่มีโยกเลยฮะไม่มีคลอนเลย มันดูเท่อะนะ นี่ตอนนี้คือเนี่ยข้างเดียวคือต้องบีบให้สุดแล้วเราจะเคลื่อนหน้าไปได้ นี่ทำให้ดูนะครับนี่กรณีถ้าบีบไม่สุดมันจะประมาณติดติดล็อกฮะ ต้องบีบให้สุดแล้วเราก็เดินหน้าไป หรือคุณจะไม่พอใจคุณจะเอาแค่ครึ่งรถก็ได้นะเนี่ยเห็นปะ บรรทุกแค่ครึ่งเดียวเห็นไหมคุณก็เอาตัว sport bar ตัวนี้เลื่อนมาแค่กลางกระบะ คุณก็สามารถใช้งานได้แล้ว เอาละครับมาดูการพับเก็บกันดีกว่า ตัวนี้พับเก็บคุณแค่อ้าไปอย่างนี้นะครับ อ้าไปอย่างนี้นะ และคุณก็กดลงไป อ้าก่อนแล้วก็กดลงไป กดตัวคานรับมันลงไป มันก็จะลงไปแนบกับตัว sport bar เรียบร้อยเลย ดูเป็นชิ้นเดียวกัน ดูไม่รู้เลยว่ามันมีตัวนี้ขึ้นมา เออ เอาไว้เปิดปิดอย่างนี้ได้ เนี่ยจุดขายของเขาผมว่ามันเป็นที่ตัวนี้แหละ ใครซื้อ Stormtrak มันต้องแบบมองตัวนี้เป็นสำคัญก่อนแหละ ตัวอื่นคือค่ายอื่นก็มีเหมือนเหมือนกันอะ แต่ค่ายอื่นยังไม่มีตัวนี้ไง นี่กดลงไปทำไงกดคลิก อ่า ล็อกแล้วเรียบร้อยทุกคน ยากไหมล่ะ ที่สำคัญคือแนบแนบเป็นตัวอ่ามิดระนาบเดียวกับตัวรถด้วยนะ ส่วนพื้นปูกระบะนะครับ เป็นแบบเรียบนะ ไม่เป็นลอนให้นั่งให้เจ็บก้นแล้ว เออ นี่ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ รางนะครับ เป็นรางแบบอลูมิเนียมด้วยนะ เออ ไว้ลูกล้อเนี่ย ตัวนี้เลื่อน คือมันลื่นมากนะ มันไม่ มันไม่แข็งด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมกับหูผูกเชือกสำหรับขนของท้ายกระบะ ท้ายกลาง แล้วก็หน้ากระบะ เนี่ยครับ มีทุกจุดทั้งซ้ายทั้งขวาเลย คุณจะเอาตะข่ายคุมของก็ได้ อ่า ไม่ให้ของมันเคลื่อนไปเคลื่อนมา คุณก็เกี่ยวเนี่ย ห้าจุดตรงนี้ไปเลย เห็นไหมครับ มีมาครบ ยังไม่พอ ด้านหลังมีปลั๊กไฟให้ด้วย เสียบไฟบ้านได้ด้วย อันนี้เป็นไง นี่ อันนี้เป็นแบบเอาเลทนะครับ ตัวนี้เป็นแบบปลั๊กสามตาเลย เสียบอะไรก็ว่าไปที่มันใช้ไฟขนาดไฟบ้านได้อะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ใช้งานได้เลยสบายเลย ส่วนช่องที่เว้าไว้ข้างๆ อันนั้นผมบอกเลยคือปุ่มเปิดปิด สปอร์ต อ่า เรียกว่าฝาท้ายไฟฟ้าของเขาอะชอบพื้นปูกระบะนะ คือเอาแบบนี้แบบเออไม่ต้องนั่งเป็นลอนๆให้เจ็บก้นเหมือนเมื่อก่อนน่ะ ใครนั่งท้ายกระบะหรือชอบอย่างเงี้ยได้เลย แล้ววางของก็ไม่เป็นคลื่นด้วย ยังมาพร้อมกับตัวผ่อนแรงด้วยนะ เนี่ยตัวผ่อนแรงท้ายกระบะ เห็นไหมตัวผ่อนแรงนี่กระบะเบานะ ขอบอกยกขึ้น ที่สำคัญพลาสติกตัวนี้นี่มีแบบ ผมไม่รู้ว่ามันทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะ แต่เหมือนเขาใส่กันให้มันมันแบบใส่ใจรายละเอียดในงานอะใช้สายสลิงนะครับ ฝากระบะใช้สายสลิงเป็นตัวรับน้ำหนักสองข้าง ผมเห็นในกลุ่มอะเอามีคนไปติดช็อคอัพกันด้วย เออ แล้วค่อยๆเปิดลงมา ดูเป็นแบบงานดีเรียบหรูเลย แล้วยังมีซีลยางนะครับ ซีลยางกันน้ำรั่วกันกระแทกตัวนี้มาให้พร้อมเลย ด้านบนของฝากระบะนะ เป็นไงครับงานท้ายกระบะ ฝ่ามือเดียวครับ นิ้วก็ยังได้ความจริงแต่ว่า อันนี้ลองปิดให้ดูนะ ทุกคนดูเป็นไงครับงานโดยรวม เอาละครับ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะทุกคนก็ยังไงติดตาม อี พี กันสองกันต่อนะครับ อี พี สอง จะพาไปชมภายในนะครับ ภายในของตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกไฟ แอล อี ดี ต่างๆ เวลากลางคืนสาดแล้วเป็นยังไงนะครับ อี พี สาม นะครับ อย่าลืมชม อี พี สาม เป็นเรื่องของทดลองขับ แล้วก็พาดูห้องเครื่อง แล้วก็มุดใต้ช่วงล่างดูครับว่ามันมีดียังไง Ford Ranger ตัวนี้นะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง TURUNMUTHU ด้วยนะครับ ทุกคน สวัสดีครับ